สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็เหมือนดั่งเช่นเคยจะมีความคิดเห็นของแฟนกีฬาชาวต่างชาติถึงผลงานของทัพนักกีฬาไทยของเรามาเก็บตกให้ได้ฟังกัน โดยที่ในคลิปนี้จะเป็นความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลชาติคู่แข่งขันอย่างชาวสิงคโปร์หลังเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่สองในแมตช์ที่สองที่ทัพช้างศึกทีมชาติไทยของเราสามารถบุกไปเอาชนะทีมชาติสิงคโปร์ได้ถึงถิ่นสามประตูต่อหนึ่งจากหนึ่งประตูของสุประโชคและอีกสองประตูจากสุพนัทที่ช่วยให้ทัพช้างศึกเก็บสามคะแนนแรกกลับบ้านของเราได้สำเร็จในขณะอีกคู่หนึ่งในกลุ่มเดียวกันทีมชาติเกาหลีใต้ก็บุกไปถล่มจีนได้ถึงสามประตูต่อศูนย์ซึ่งภายหลังจากการเปิดบ้านแพ้กับไทยของทีมชาติสิงคโปร์ในครั้งนี้แฟนๆฟุตบอลชาวสิงคโปร์เขาก็ได้มีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์ทีมชาติของพวกเขากันอย่างมากมายแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไปในทิศทางที่คล้ายคลึงกันโดยคนที่โดนตำหนิหนักที่สุดก็คือกุนซือชาวญี่ปุ่นของทีมซึ่งพวกเขาจะมีมุมมองต่อเกมแมตช์นี้อย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราลองไปฟังบางความคิดเห็นจากพวกเขากันดูครับ โดยแฟนบอลชาวสิงคโปร์คนแรกนี่ได้มาคอมเมนต์บอกความรู้สึกหลังเกมแมตช์นี้ว่า นี่มันเป็นอีกหนึ่งความพ่ายแพ้ที่มันน่าอับอายเราได้เล่นในบ้านตัวเองแต่ว่าทำได้เพียงแค่รอดพ้นจากความพ่ายแพ้แบบถล่มทลายทั้งที่ความเป็นจริงแล้วทีมชาติไทยดูจะยังทำได้กันไม่เต็มที่เลยบอลในพื้นที่สุดท้ายของพวกเขามันก็ยังไม่ถึงมาตรฐานด้วยซ้ำ แบบนี้ความพ่ายแพ้อีกมากมายของทีมชาติสิงคโปร์มันจะต้องมาถึงอย่างแน่นอน ส่วนแฟนบอลคนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์ด้วยความไม่พึงพอใจถึงแนวทางการเล่นของทีมชาติสิงคโปร์ในแมตช์นี้ว่า ทำไมเราถึงต้องเซตทีมเล่นเกมรับกันมากเกินไปกับคู่แข่งในอาเซียนอย่างทีมชาติไทยด้วยถ้าเป็นเกาหลีใต้หรือจีนจะเข้าใจได้แต่นี่มันเป็นเพียงทีมใน เอ เอฟ เอฟ ครับที่คุณเล่นกับพวกเขาเกือบทุกปีนะ โค้ชจึงควรต้องไป เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมด้วยความข้องใจว่า ในช่วง ยี่สิบ นาทีแรกของเกมทำไมเราถึงต้องตั้งรับกันด้วย เราควรที่จะบุกตั้งแต่ต้นเกมสิ ซึ่งในเรื่องนี้ก็มีคนต่อมาที่ได้มาตอบกลับว่า นั่นมันเป็นเพราะว่าผู้เล่นไทยนั้นมาเปิดเกมบุกใส่เราเลยส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็มีมุมมองต่อการเปิดบ้านพ่ายให้กับทัพช้างศึกของทีมชาติสิงคโปร์ในแมตช์นี้ว่า มันดูเหมือนว่าเรานั้นขาดเกมการเล่นที่มันมีแบบแผนผู้เล่นดูเหมือนจะไม่รู้กันว่าจะบุกไทยแบบไหนและยังไม่ชำนาญกับการเล่นแบบจอดรถบัสกับทีมที่เพรสซิ่งสูงอย่างไทยด้วย มันจึงต้องตั้งคำถามกับโค้ชอย่างจริงจังถึงการตัดสินใจของเขาเรื่องแท็กติกรวมถึงความสามารถในการอ่านกันและกันในสนามของผู้เล่นด้วย เราขาดการสนับสนุนกันทั้งในด้านเกมรุกและก็เกมรับ ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มีความคิดเห็นเพิ่มเติมว่า เราก็ไม่ถึงกับแย่นะ ตัวต่อตัวแล้วเราค่อนข้างสูสีเลย แต่ว่าไทยมีด้านแท็กติกที่เหนือกว่าเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ตัวสำรองของพวกเขาถูกส่งลงมาในครึ่งเวลาหลัง ไทยก็เล่นกันได้แบบ compact มากกว่าเมื่อสถานการณ์มันเรียกร้อง และพวกเขาก็สามารถรักษาทรงของเกมได้ดีกว่า เกมโต้กลับของพวกเขามันก็เป็นปัญหาสำหรับเราด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการดันไลสูงของผู้เล่นสิงคโปร์ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงมุมมองต่อไปว่า ในครึ่งเวลาแรกมันดีเลยนะ แต่ปัญหาของทีมชาติสิงคโปร์มันอยู่ที่ครึ่งเวลาหลังอยู่เสมอ ปัญหาข้อที่หนึ่งก็คือ เราเปลี่ยนตัวผู้เล่นพร้อมกัน สาม คนมาช้าเกินไป ตั้งในนาทีที่ เจ็ดสิบหก ในขณะที่ทีมชาติไทยส่งสำรองของพวกเขามาจัดการเกมตั้งแต่นาทีที่ หกสิบ แล้ว และสำรองของไทยก็ได้สามารถจัดการเกมและเข้ากับผู้เล่นชุดแรกของทีมได้เป็นอย่างดี ส่วนปัญหาข้อที่สอง สภาพร่างกายของผู้เล่นสิงคโปร์มัน drop ลงไปหลังจากนาทีที่ เจ็ดสิบ ซึ่งมันเป็นเวลาที่ไทยนั้นรู้แล้วก็หยิบจังหวะขึ้นมาได้ ซึ่งจากตรงนี้แฟนสิงคโปร์คนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมไปถึงตัวสำรองทีเด็ดที่ลงมาเปลี่ยนเกมให้ไทยคว้าชัยในครึ่งเวลาหลังว่า เมื่อธีรศิลป์ลงมาเขาก็ได้สามารถสร้างสรรค์โอกาสไปสู่ประตูในอีกหนึ่งนาทีต่อมาได้ในทันที และเขาก็ยังสามารถทำมันซ้ำกับเพื่อนร่วมทีมคนเดิมได้อีกด้วย จากการเล่นโต้กลับในตอนที่เรากำลังต้องการประตูตีเสมอ มันเฉียบขาดมากเลย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาบ่นถึงผลงานของทีมชาติของพวกเขาในเกมแมตช์นี้ว่า การไม่สามารถครองบอลกันได้ มันคือปัญหาที่ใหญ่ที่สุดในความพ่ายแพ้ของทีมชาติสิงคโปร์ ที่มันได้ปล่อยให้ทีมชาติไทยสามารถควบคุมเกมของเราได้มากจนเกินไป ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมต่อไปว่า ที่จริงแล้วในเกมนี้ทีมชาติสิงคโปร์เองก็สามารถเล่นเกมบุกกันได้อย่างดุดันจากนาทีที่ สามสิบห้า และก็ทำประตูได้ ที่มันทำให้ไทยนั้นดูหวาดเกรงไปเลย แต่ทำไมเราถึงไม่แค่เล่นไปอย่างนั้นล่ะ ทำไมต้องเล่นเกมที่มันเป็น passive แล้วก็รับการบุกของพวกเขากันด้วย โค้ชจำเป็นที่จะต้องไปซะ ที่คนต่อมาก็ได้มาบ่นต่อไปอีกว่า เราเล่นกันแบบไม่มี game plan เลย มันดูเหมือนว่าไทยนั้นรู้จักผู้เล่นสิงคโปร์มากกว่าที่พวกเขารู้จักตัวเองกันซะอีก และจากวิธีการเล่นของสิงคโปร์ มันดูเหมือนว่าพวกเขาไม่ได้มีการวิเคราะห์และก็ research ถึงวิธีที่ไทยจะเล่นกันเลย ที่ในเรื่องนี้คอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มองต่อไปว่า นี่มันเป็นความแตกต่างเมื่อทีมหนึ่งเล่นด้วย passion และมาเจอกับอีกทีมหนึ่งที่เล่นกันด้วยความเย้ายวนใจ และผลลัพธ์มันก็ได้แสดงออกมาให้เห็น แต่ยังไงก็ควรให้เครดิตกับฮัสซันซันนี่ เขาได้เซฟจังหวะอันตรายไปค่อนข้างเยอะเลย ไม่งั้นสกอร์ที่แพ้กับทีมชาติไทยมันจะยิ่งแย่ไปกว่านี้ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ได้มีคนต่อมาที่ได้มองด้วยว่า ถ้าไม่มีฮัสซันและก็ซาฟูวาน ทีมชาติไทยคงจะสามารถเอาชนะทีมชาติสิงคโปร์ได้อย่างง่ายดายเลย แบบเกิน ห้า ประตู ส่วนแฟนชาวสิงคโปร์คนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์หลังเกมแมตช์นี้ว่า เราเองเคยมีโอกาสที่จะเอาชนะทีมชาติไทยได้ในยามที่เล่นกับไทยในอดีตนะ แต่ว่าในปัจจุบันนั้นมันเกือบที่จะมีโอกาสเป็นศูนย์ที่จะเอาชนะพวกเขาได้ แท็กติกที่มันไร้เดียงสาของโค้ชมันควรที่จะได้รับคำตำหนิ ในแคมเปญนี้เราคงจะเก็บไม่ได้สักคะแนนเลย ที่มันก็คล้ายคลึงกันกับคนต่อมาที่ก็มองทีมชาติสิงคโปร์ของเขาว่า เราเคยเป็นทีมที่ดีนะ อย่างน้อยก็ในภูมิภาคอาเซียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาของฟานดี้ แต่ว่าในเกมนี้เรากลับปล่อยให้ทีมชาติไทยสามารถครองเกมได้หมดตั้งแต่เริ่มต้น มันจึงน่าผิดหวังมาก แต่ว่าจากตรงนี้ก็ได้มีคนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์ว่า เราไม่มีทางที่จะเอาชนะทีมชาติไทยได้หรอก ทำไม่ได้มาแม้แต่ในช่วงพีคของฟานดี้ในยุค แปดสิบ ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวหลังความปราชัยของทีมชาติสิงคโปร์ในแมตช์นี้ว่า มันเป็นผลการแข่งขันที่มันน่าผิดหวังนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อได้เห็นว่าเราก็มีบางช่วงเวลาที่ดีกว่าทีมชาติไทยในแมตช์นี้ ที่คนต่อมาก็ได้มาตัดพ้อต่อไปอีกด้วยว่า มันน่าผิดหวังนะ เมื่อมีเวลาพักกันตั้งหลายวัน แต่คุณไม่สามารถเอาชนะทีมชาติไทยในบ้านของตัวเองได้ แล้วแบบนี้คุณจะสามารถผ่านเข้ารอบต่อไปได้อย่างไร ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ว่า ทีมชาติไทยนั้นเป็นทีมที่ดีกว่า พวกเขาจึงสามารถชนะได้ก็แค่นั้น โชคดีนะที่ผู้เล่นเบอร์ สิบแปด และ ยี่สิบเอ็ด ของสิงคโปร์เล่นได้อย่างน่าประทับใจ ไม่อย่างนั้นไทยคงจะได้ประตูไปอีกมากมายแล้ว การเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์ในการเล่นเกมรุกของทีมชาติไทยในครึ่งเวลาหลัง มันก็ได้ทำให้พวกเขามีโอกาสทำประตูอย่างมากมาย ส่วนแฟนบอลคนต่อมานี่ก็เป็นอีกหนึ่งแฟนบอลชาวสิงคโปร์ที่ได้มาคอมเมนต์ด้วยความไม่พึงพอใจว่า ทำไมทีมชาติของเราถึงได้จอดรถบัสในการเจอกับทีมชาติไทย นี่มันไม่ใช่ทีมชาติเกาหลีใต้นะ เช่นเดียวกับคอมเมนต์ต่อมาที่ก็ได้มาคอมเมนต์ต่อไปอีกด้วยว่า เราเล่นเกมนี้กันด้วย ห้า กองหลัง ทำอย่างกับทีมชาติไทยเป็นเกาหลีใต้บราซิลหรือว่าฝรั่งเศส ที่จริงแล้วผู้เล่นของเราก็ได้แสดงให้เห็นว่าสามารถสู้กับพวกเขาได้นะ เพียงแต่โค้ชนั้นหมดมุก จึงควรส่งเขากลับประเทศญี่ปุ่นไปซะเถอะ และไม่ต้องกลับมาประเทศสิงคโปร์อีก ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาวิพากษ์วิจารณ์การคุมทัพของกุนซือชาวญี่ปุ่นของทีมคนนี้ต่อไปอีกว่า จุดเปลี่ยนในเกมนี้มันเริ่มต้นมาจากการที่เราเปลี่ยนอิลฮานออก เราควรจะได้หนึ่งคะแนน แต่โค้ชนั้นไม่รู้อะไรเลย ที่คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยความข้องใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยว่า ทำไมถึงได้ถอดอิลฮานออกเมื่อรู้ว่าเขาสามารถทำลายเกมรับของทีมชาติไทยได้ โค้ชจึงควรที่จะต้องไป ซึ่งก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็ได้มาคอมเมนต์ถึงการแก้เกมของกุนซือทีมชาติสิงคโปร์รายนี้ว่า นิชิกายะออกไปซะเถอะ เอากองหน้าออกแล้วส่งมิดฟิลด์ลงมาเมื่อเรากำลังมีโมเมนตัมที่มันดีกว่าทีมชาติไทย แถมยังเอาซองออกในตอนที่เราต้องการเขามากที่สุด มันถือเป็นการจัดการทีมที่เละเทะ เขาไม่ได้รู้อะไรเลย ซึ่งจากตรงนี้แฟนชาวสิงคโปร์ในลำดับต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมถึงเฮดโค้ชของทีมต่อไปอีกว่า ผมคิดว่าเราต้องการโค้ชที่สามารถจูงใจผู้เล่นและเล่นด้วยการครอบครองบอลได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้บอลยาว เวลาของโค้ชนิชิจึงหมดแล้ว ทีมอย่างทีมชาติไทยนั้นเล่นกันได้อย่างเยือกเย็นมาก เราจึงต้องการสภาพจิตใจในการเล่นที่มันเป็นแบบนั้น ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นหลังเกมส่วนหนึ่งของแฟนลูกหนังชาวสิงคโปร์ที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกันเป็นควันหลงกันในคลิปนี้ ซึ่งถ้ามีความขาดตกบกพร่องในการแปลณตรงจุดใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ